ครับก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ วันนี้นะครับแม่ละอองก็ได้ลูกมาอยู่ที่สามหนอนะครับ ออกมาแบบพอเพียงอีหลีนะครับ ออกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับราวๆตีห้า ท้องกะใหญ่เติบนะเทื่อแรกแต่ว่าคลำบ่ค่อยเห็นลูกนะครับ ว่าแต่จะได้จักห้าโต แต่ได้มาสามโตนะครับ ยังบ่ทันได้เบิ่งเลยนะครับเพิ่งกลับมาจะทำงาน โตแม่ เนี่ยนะ ตัวผู้สองนะครับตัวแม่หนึ่งนะครับ สีแดงเข้มดีนะครับ นะครับ บางเทื่อบางคนนะครับ สังเกตว่า เอ๊ะเห็นลูกน้อยๆสิลูกลูกมันนะครับ เหมิดที่ยังนะครับยานแม่เพิ่น เบ่งออกบ่หมดนะครับเราจะสังเกตได้คือกันนะตัวนี้เป็นวันที่หนึ่งเนาะยังบ่ถึงวันที่หนึ่งด้วยซ้ำนะครับคลอดประมาณตีห้า แต่คิดว่าหมดละครับคันหมาแม่ที่ คลอดลูกยังบ่หมดเราจะสังเกตว่าเพิ่นจะมีลักษณะการเบ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือเพิ่นเริ่มกินน้ำกินหยังแล้วนะครับบ่มีอาการเบ่งแล้วนะครับเริ่มผ่อนคลายแล้ว น่าจะหมดนะครับ นี่คลำท้องเบิ่งก็ได้นะครับคลำท้องพวกเนี้ย คันหมาที่ ยังมีลูกอยู่ข้างในอ่ะท้องมันจะปั่นท้องมันจะแข็งนะครับ มันตัวนี้มันคือมันย่านๆนิ่มๆละ ก็คือหมดละ คันท้องปั่นท้องแข็งเนี่ยก็คือมันเกิดจากการบีบโตของมดลูกนะครับ ตัวนี้ก็คืออาจจะยังบ่ทันหมดนะครับ แต่อันนี้คือเพิ่นนอนสบายผ่อนคลายละเริ่มกินน้ำละนะครับ ก็น่าจะหมดนะครับได้มาสามหนอครับก็ถือว่าเลี้ยงง่ายๆครับสบายๆทำเนี่ย กินแค่นมแม่ก็ อ้วนละนะครับเนี่ย สีแดงเข้มเลยนะครับตอนนี้ก็เวลา อยู่ราวๆสัก เท่าไหร่ล่ะตอนนี้ หกโมงแลงแล้วนะ โอเคครับมาให้เพิ่นอยู่กับแม่เพิ่น โอเคครับทักทายกับสามหน่อสองหน่อสองผู้สองตัวผู้หนึ่งตัวแม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นของที่หาแล้วมั้งแม่ละอองเนี่ยนะครับ เริ่มอายุเยอะละนะครับ